สวัสดีครับ มาเช็คดวงกันครับ ชาวธาตุลมนะคะ มิถุน ตุลย์ กุมภ์นะคะ การเงิน การงาน ความรักเดือนธันวาคมนะคะ เราจะเน้นหนักไปในเรื่องของความรักให้นะคะ คนโสด คนมีคู่นะคะ แต่เราจะมาเริ่มกันที่การเงินการงานก่อนนะคะดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะเพื่อนนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อันไหนก็ดีก็รับไปนะคะ ไม่ดีก็โยนทิ้งเข้าป่าไปเลยเด้อนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ อันนี้เขาทำเพื่อความบันเทิงทำเพื่อความสบายอกสบายใจนะคะ ไม่ได้ทำเพื่อกดดันใครทั้งนั้นนะคะเอาทีนะคะ เริ่มนะคะ การเงินนะคะปาติโทนะคะ Queen of Pentacles วสันราชา ผู้หญิงถือเงิน ราชินีถือเงินนะคะ The Fool ว้ายตายแล้วนะคะ สบายอกสบายใจนะคะ มีเงินเหลือเยอะจนต้องออกไปเที่ยวซะหน่อยนะคะ คนนะคะชาวธาตุลมนะคะ เดือนนี้นะคะธันวาคมนะคะ มีความสบายอกสบายใจในเรื่องของการเงินนะคะ บางคนอาจจะใช้เงินไปกับการท่องเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็เล็กน้อยนะคะ เพื่อนๆก็ดูเอาแล้วกันนะคะ แต่รู้สึกว่านะคะแนวโน้มนะคะในเรื่องของการเงินจะดีมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นราชินีถือเงินนะคะ การเงินปังมากนะคะ เดือนนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ เก็บหอมรอมริบนะคะ จนได้เป็นราชินีถือเงินนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ congratulation ดีใจด้วยนะคะ ในที่สุดเราก็มีวันนี้วันที่เราได้เป็นราชินีแห่งเงิน <laughs> อ่ะต่อไปนะคะ การงาน The Emperor นะคะ The Star ห่วยอหย่างที่ดีแท้นะคะ <laughs> ตายแล้วนะคะธาตุลมเราเองนะคะ ของแม่หมอก็ธาตุลมนะคะการงานก็อาจจะมีนะคะผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ ให้การสนับสนุนเนื่องจากอะไรนะคะ เนื่องจากเรา rare item มากนะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดโลก <laughs> The Star นะคะ สวยมากนะคะ จนไปโดนใจใครหลาย ๆ คนนะคะ โดยเฉพาะนะคะ The Emperor คนนี้นะคะ อาจจะได้งานจากต่างประเทศนะคะ หรือมีคนต่างประเทศ support อยู่เบื้องหลังนะคะ เพราะความสวยเป็นเหตุนะคะป้าติโถนะคะ สวยและหล่อมากนะคะ จนแบบเรื่องการงานนะคะ อาจจะได้งานจากแดนไกลนะคะ งานดารางานซูเปอร์สตาร์งานนางแบบนะคะ งานอะไรที่มันเกี่ยวกับความสวยงามนะคะ ให้ผลดีแก่ชาวธาตุลมมิถุนตุลย์กุมภ์นะคะ สวยหล่อเป็นเหตุนะคะ ความรักสองดาบนะคะ คนโสดห่วยเลือกบ่ได้ได้นี่นะคะ คนโสดนะคะ มีคนเข้ามาให้เลือกสองคนเลือกไม่ได้ ขอขยายหน่อยนะคะสามเหรียญนะคะ อาจจะต้องมีการเจรจานะคะ ตกลงกันนะคะ อันนี้ขยายนะคะ หนูขยายดูว่าทำไมถึงเป็นสองดาบนะคะ คุณอาจจะต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตคุณในเดือนธันวาคมนะคะ มีหนึ่งเดียวเท่านั้นอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ กันย์พฤษภมังกรที่คุณจะต้องเลือกนะคะอ่ะคนมีคู่เดนะคะ เริ่มต้นนะคะไพ่หนึ่งไม้นะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆนะคะ หลังจากที่นะคะคิดตรึกตรองมาดีแล้วนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นทำอะไรก่อร่างสร้างตัวนะคะตัดสินใจทำอะไรร่วมกัน อาจจะเป็นธุรกิจการงานการเงินนะคะ หรือการ move ย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ หรืออาจจะต้องรอการเริ่มต้นนะคะ อาจต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะคะ อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือว่าถ้าอยากจะเริ่มต้นกันจริงๆนะคะมันต้องใช้นะคะ ความพยายามอย่างมากในการที่จะ move ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันนะคะอ่ะขอดูไพ่ The Romance Angel นะคะ ให้คำแนะนำกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมภ์นะคะเอาให้คนโสดก่อนนะคะ จักรวาลมีคำแนะนำอะไรในเรื่องของความรักให้คนโสดบ้างคะ คนโสดเป็นจังไหนแน่นะคะ แต่งงานกันโลด <laughs> มันออกมาเหมือนไพ่สามเหรียญนะ <laughs> นี่ไงหนูว่าเขาต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพื่อจะมาเป็นคู่ชีวิตของเขาคนโสดแต่งงานกันเลยจ้ะแต่งงานสาหายมันแล้ว ซุมภามาแต่งงานกันเถอะจ้ะโอ๊ยตายแล้วนะคะโอ๊ยแต่งงานกันแล้วก็ไป retreat นะคะ เข้าป่ากันสองคน <laughs> รู้สึกว่าแม่หมอจะกระดีกระดามากเกินไปนะคะ ในคลิปนี้นะ <laughs> มิถุนตุลกุมภ์เนื่องจากว่าเป็นธาตุของแม่หมอเองนะคะแม่หมอกกระดีกระดาเป็นพิเศษนะคะอ่ะสำหรับคนมีคู่เดบันนี่นี่ค่ะ คนที่รอความพยายามเนี่ยนะคะ เป็นยังไงนะคะ unconditional love ความรักครั้งนี้เป็นรักที่ไม่มีเงื่อนไข เป็นรักที่บริสุทธิ์ใจที่มอบให้กันและกันนะคะ คุณและเขาต่างมีรักอันที่สดใสบริสุทธิ์นะคะ มอบให้กันและกันนะคะ ฉะนั้นนานเท่าไหร่ก็รอรอได้หมดแหละ ถ้าเธอรักฉันนะ calling in your soulmate คนนี้แหละคือ soulmate เนี่ย คนที่เรารอเนี่ย รอที่จะได้มาเริ่มต้นกันเนี่ยเขาบอกว่านะคะ เสียงเรียกจาก soulmate นะคะ ก็คือเหมือนการรอนั่นแหละนะคะ รอที่จะได้ลงเอยกันเฝ้ารอเฝ้าเวลานะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถึง 10 เมื่อไหร่แต่งเมื่อนั้น เออนะคะ ว้ายเอียงสีดีปานี่นะคะ กรี๊ดเนี่ยค่ะ กรี๊ดแน่ ขอบคุณที่เข้ามาชมเด้อนะคะ สวัสดีค่ะ